สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน หม่องนี่ศรีสะเกษ สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งประเพณีชาวอีสานนะครับ ในการแต่งงานนะครับ ระหว่างบ่าวฝรั่งกับสาวศรีสะเกษเนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง เป็นการเซ่นไหว้นะครับ เป็นประเพณีเขมรเนาะครับ เผ่าเขมรเฮานะครับ สิมีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษแบบนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้อง
ผู้ชาย ผู้ชายไปฝั่งโน้น
จับใบดองแม่ พ่อ เนี่ย จ้านี่
200 90 ดม 200,000 209,999 บาท
បានบ่โด เอามิดปิก
โอ้ย อ่ะ เฮ้ย
เ
ดี๋ยวอยู่เมื่อ
เขาดู เขาดูไอ้นี่เลย ถ้าจะอยู่ด้วยกันจะเอายังไงก็ดู
สวย สวย จำเลย พาใครไม่เอาบางคน โอ้ย น้องบาง
รถติดตัวเลิกเส้นก็
นั่นแหละ วิ่งเลย จอง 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 นี่เต้า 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 มันหัวหน้าว่านี่
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ให้ปิดพัดลมด้วย ปิดพัดลมด้วย บอกแล้วเมื่อกี้นี่ อย่าให้พิธีเทียนดับเด้อ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค กราบเส้นให้ไว้ได้
โช ชยโส ชยมังคลัง แก้วขุนนางแม่นแล้ว จึงได้แต่งผ้า ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปลงน้ำ ขวัญเจ้าไปอยู่นาทุ่งดงกินข้าว ขวัญเจ้าไปนั่งเหล้ากับหมู่พี่ชาย โอ้ ในวันนี้ว่ามาเจอ เขามาทิ้งอย่าได้เหม็นสาบ เขามาคาบอย่าได้เหม็นขุย ขวัญเจ้าให้ไม่
โน่ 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 รับ เข้า หนึ่งโย หนึ่งโย จับโย หนึ่งจับโย
ได้มาหกบ้านแบบ
เอาน้ำให้หน่อย น้ำ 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 เอา เจ้า เจ้า เจ้า
ที่เดินทางมาแสดงความยินดีนะ กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
จูน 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 จูนข้าวหอม
See you in a couple of hours.
จูน จูน จูน
นี่ นี่
ถึงจุดใหญ่จนสู่ความสำเร็จนะ ก็คือชีวิตนี้ก็คือชีวิตจริง ไม่ใช่เป็นนิยายเด้อ จะต้องอดทนเอา การพบกันเราก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นอกจากการให้อภัยเท่านั้นที่จะครองรักกันอยู่นานๆ
นิดหน่อยก็อภัยគ្នាเด้อ មានអីก็ดูแลใจกันซึ่งกันและกัน ให้คอยอยู่ด้วยกันไปนานๆ อยู่จนแก่จนเฒ่า ก็คือไม้เท้าในทอง
Together.